안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กันดีกว่า เราจะมาพูดถึง สาม นะครับ สาม อันดับ top สาม ใน BABYMONSTER ที่ทำยอดขายปกเดี่ยวในตอนนี้ได้สูงสุดของวง เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าปกเดี่ยวของ member BABYMONSTER ใน DRIP นะครับที่ทำยอดขายได้สูงสุดตอนนี้จะมีใครกันบ้างนะครับ ขอเริ่มที่คนแรกเลยคือชิกิต้านะครับในอันดับที่ หนึ่งทำยอดขายล่าสุดที่อัปเดตกันคือ ห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งกับการโซเอาปกเดี่ยวชิกิต้าเวอร์ชันมาแรงสุดๆ มักแน่น้อยกับยอดขายที่ทำได้สูงเกินต้านทะลุ ห้าร้อย มาแล้วและตอนนี้ก็กำลังจะแตะหลัก หกร้อย ครั้งนะครับชิกิต้าทำไปได้อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม ครั้ง เดี๋ยวถ้าหากว่าแฟนคลับอินเตอร์เนี่ยเขาอัปเดตยอดมาเพิ่มเติมเนี่ยจะนำมาทำคลิปแล้วก็แชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกรอบ หรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะครับกับยอดที่มันขยับไปแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคน อาจจะอัปเดตแบบเรียลไทม์ไม่ได้ แต่ว่าจะทยอยมาอัพให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ อันดับหนึ่งคือชิกิต้า อันดับที่สองเนี่ยคืออาฮยอนกับยอด ห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้งนะครับ อาฮยอนก็เป็นอีกหนึ่ง member ที่ขายดีมากๆเลย ปกเดี่ยวผลิตแล้วขายหมดผลิตแล้วขายหมดนะครับ ถูกอกถูกใจทั้งฝั่งอินเตอร์เกาหลีแล้วก็แม่จีนเลยทีเดียว ตอนนี้มาเป็นอันดับที่สอง ยอดก็ไม่ห่างจากชิกิต้ามากเลยนะครับ ห้าร้อยสามสิบสี่ ครั้งในการโซเอาปกเดี่ยวอาฮยอนเวอร์ชัน อันดับที่ สาม ของ member จาก BABYMONSTER นะครับก็คือภริตานั่นเอง พี่แพรนะครับอยู่ในอันดับที่ สาม ด้วยการทำยอดขายทั้งหมดคือ สองร้อยสี่สิบห้า ครั้งในการโซเอาปกเดี่ยวภริตาเวอร์ชันมาแรงไม่แพ้กันเลยนะครับ เด็กไทย สอง คนภริตาก็ขายดีมากๆ ปกเดี่ยวคนแห่ซื้อตามกันเพียบ ยิ่งในตอนนี้ได้เห็นเสน่ห์การขึ้น perform ใน เอ็ม วี หรือว่าใน stage พิเศษที่ทาง วาย จี ลงแล้วเนี่ยคนก็กดเพิ่มกดเพิ่ม ไม่ได้เป็น main ภริตาก็โดนตกไปโดยไม่รู้ตัว รู้อีกทีก็คืออ้าวกดสั่งปกภริตาไปแล้วด้วยความ visual ที่ตกไปเต็มๆ นี่คือ สาม อันดับนะครับ member ใน BABYMONSTER ที่ทำยอดขายได้สูงสุดกับปกเดี่ยวในตอนนี้ภริตา อาฮยอน แล้วก็ชิกิต้านะครับ อันดับที่ สาม สอง แล้วก็ หนึ่ง มากันต่อกับอีกเรื่องนะครับ มาอัปเดตชาร์ตของ BABYMONSTER กับเพลง DRIP กันดีกว่า ตอนนี้ Daily Chart ของทางเกาหลีใต้นะครับ DRIP อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของชาร์ต Genie บวกเพิ่มขึ้นมาถึง สิบแปด อันดับกันเลยทีเดียวนะครับ เป็น New Peak สำหรับชาร์ตนี้ และเมลอนเองก็เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด บวกเพิ่มมา สิบห้า อันดับเป็น New Peak เหมือนกันสำหรับชาร์ตเมลอน และก็ตามมาด้วยชาร์ต Vibe นะครับอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเก้า เจาะ top ห้าสิบ เข้ามาได้ ปิดท้ายด้วย Bugs นะครับอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบแปด บวกเพิ่มขึ้นมามากถึง ยี่สิบสอง อันดับด้วยกัน เป็น New Peak สำหรับชาร์ต Bugs นะครับ หลังจากโปรโมทไปแล้ว หนึ่ง stage ถ้วนด้วยกัน DRIP ก็สร้างเรื่องให้แม่เก่าได้พูดถึงแล้วก็ตกแม่เก่าไปเต็มๆนะครับ ชาร์ตขยับมาเรื่อยๆเลย และนี่คือเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย อันยอง